วันนี้ฉันไม่ได้มาร้องเพลงหรอก เพราะว่าหัวใจของฉันน่ะ หัวใจของฉันน่ะ หัวใจของฉันน่ะ มันเกเรไปแล้วยังไงล่ะ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
<coughs> สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคน พบกับผมบุรุษใจเกเรนั่นเองนะฮะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกัน ใครที่ไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วย และถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เราก็ไปเกเรกันเลยดีกว่า คำเตือนเงินที่เห็นในภาพก็เป็นเงินจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดงแทน ถ้าใครที่ดูแล้วงงนะว่ามันคืออะไรนะไอ้คูปองสีส้มๆตรงเนี้ยมันเป็นคูปองที่ผมเนี่ยได้เติมมาจากเว็บเว็บหนึ่งเว้ยผมจะไม่บอกว่ามันคือเว็บอะไร รอเข้ามาเข้าสปอนเซอร์เราละกัน <laughs> นั่นแหละซึ่งมันจะคุ้มกว่าเราเนี่ยไปเติมเองนะเติมเข้าเกมไปโดยตรงเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าเติมผ่านเว็บนี่มันจะได้แบงค์แถมมาด้วยแล้วก็ได้เจ้าหนี้ด้วยนะครับคูปองอันนี้ใช้แทนเงินสดนะคุณผู้ชม ซึ่งมูลค่าที่ผมเติมมาทั้งหมดในวันนี้ก็ 7,000 บาทเลยนะฮะมาดูว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า 7,000 บาทกับหน้ากากหวานสุดใจเกเรของเรา1ตัวเนี่ยเอาละครับและตอนนี้ก็ได้เวลาที่สมควรละที่เราจะมาสุ่มแพ็คอัญเชิญจำกัดเวลา 69 บาทที่โดนทุกเดือน ซึ่งเราเนี่ยสามารถกดซื้อได้เลยเว้ยและไม่ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่มแล้วเพราะว่าเราเติมไปเจ้าคูปองสีส้มๆนั้นมาแล้วมันจะใช้แทนเงินสดได้เลยนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเงินที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยก็เป็นเงินจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงแทนเอาล่ะคุณผู้ชมหวังว่าผมเนี่ยจะได้12ใบนะก็กดไปเลยครับ12ใบ โอ้โหเริ่มต้นมาปุ๊บเนี่ยความเกลือก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของผมแล้วนะฮะตอนนี้กล่องสุ่มตรามา10เลยเหรอเดี๋ยวเราจะไปต่อที่แพ็ค step ที่1กันเลย99 บาท11ใบสูงสุดกดไปเลยฮะซื้อปุ๊บเด้งขึ้นมา525เพชรยังไงล่ะไม่จริงนะความเกลือมาเริ่มก่อตัวขึ้นในใจฉันแล้วจริงๆด้วยเอาละ step ที่2 209 บาท22ใบโอ้โห วันนี้ GM ทำดี step ที่3ครับคุณผู้ชม349 บาท33ใบโอ้โห มันอะไรกันขนาดนี้ครับเนี่ยนี่สิพลังของใจเกเรทำให้เรานั้นได้ตั๋วดำมามากมายมหาศาลกันเลยทีเดียวไปต่อที่ step ที่4คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยมาแบบรวดเร็วมากๆเลยนะฮะ699 บาทก็66ใบไปเลยคุณผู้ชม14ใบอย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรไอ้2แพ็คเมื่อกี้เนี่ยเราคุ้มมากๆและตอนนี้นะครับเรามี132ใบแล้วนะคุณผู้ชมเราขาดแค่นิดเดียวเองเว้ยเอาละ step ที่5ก็จะเริ่มสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคามันก็เริ่มสูงแล้วนะ979 บาทก็88ใบไปเลย โอ้โหได้22ใบเอาละไปต่อกันที่ step ที่6กันเลยนะคุณผู้ชมถ้า step ที่6เนี่ยมันโชคดีได้108ใบเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดเซอร์ไพรส์ผมเลยนะเอาละก็กดไปเลยครับ 1,200 บาทได้กี่ใบ โอ้โห นี่เนี่ยว่า 1,200 บาท ได้13ใบเองเนี่ยนะโอเคครับคุณผู้ชม พอไว้เท่านี้ดีกว่า ตอนนี้นะครับเรามี 167 ใบแล้ว ในเดือนนี้เนี่ยผมจะไม่ทำการซื้อแพ็ค 2,100 บาทนะ ไม่เอาและไม่เอา นี่ครับคุณผู้ชมผมสามารถซื้อตั๋วดำได้อีก 36 ใบนะ โดยการใช้เพจในการซื้อ ก็ซื้อไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ 13 ใบให้มันครบ 180 ใบพอดี นี่ เราได้มาครบแล้วในวันนี้นะครับ ผมก็พร้อมที่จะไปสุ่มแล้วห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ แต่ทำไมใจมันไม่ฟัง หัวใจฉันมันเกเรทุกครั้ง เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในหน้าสุ่มแล้วล่ะนะ และซึ่งเจ้าตัวหน้ากากหวานสุดขีดตัวนี้เนี่ยหรือว่าหน้ากากหวาน SSR ตัวนี้เนี่ยมันก็เหมาะกับสาย PVP สุดๆเป็นไร ก็ไม่อยากจะดึงเชิงเยอะก็จัดกันไปเลยละกัน กับการสุ่ม 10 ครั้งแรกแล้วก็ประมวลผลไปครับการสุ่ม 10 ครั้งแรกมาดูว่าอะไรจะออกมา แล้วมาแล้วปับปับปับแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็แสงกระแทกเข้าตามาครับโอ้โห10 ครั้งแรกแสงกระแทกเข้าตามาเป็นแสงสีม่วงโอ้โหแล้วเราก็ได้เจ้าบิสคิงมานั่นเอง เทคนิคในการสุ่มวันนี้คือเราต้องไปต่อแบบเรื่อยๆเลยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วมาแล้วครับโอ้โหเจ้าสมายแมนนั่นเองนะฮะแล้วเราก็กดเข้าไป ฉันจะไม่ยอมให้ความเกลือมันมาก่อตัวขึ้นในใจฉัน และนี่ตัวอะไรครับโอ้โหผู้สงสารทะเลลึกผมว่ามันเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วว่ะคุณผู้ชมมันเริ่มก่อตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะออกรอบนี้จริงหรือเปล่าควรรอกำลังเสริมมันไม่ใช่แสงสีทองล่ะทุกคนเมื่อกี้มันกระตุกกระตุกแล้วนะเมื่อกี้มีไซตามะขึ้นมาแล้วแล้วรอบนี้ก็ขึ้นมาอีกรอบนึงเฮ้ยมันต้องได้แล้วล่ะรอบนี้เอาละตัวนี้เป็นบอลทองนะคุณผู้ชมแต่ว่าในรอบนี้ที่ผมคิดว่าเราจะต้องได้แน่นอนเลยเว้ยมาแน่ๆบุรุษผู้นั้นโอ้โหนี่มันหลอกกันเห็นเมื่อกี้มันกระตุกกระตุกแล้วทำไมมันไม่มาล่ะกดไปต่อจงก่อตัวขึ้นมาหน้ากากหวาน SSR สุดยอดสเตียรอยเอ้ยสเตียรอยมาละใกล้แล้วคุณผู้ชมหน้ากากหวานใกล้จะมาละผมมีความรู้สึกอย่างนั้นมันจะต้องมาในรอบนี้แน่ๆเลยใช่ไหม โอ้โหมาแต่ SR คุณผู้ชมคือเราสุ่มมาเนี่ยนะครับยังแสงสีทองยังไม่ได้ออกมาแต่ตัวเดียวเลยโอ้โหดรจีนัสอีกสักตัวไปออกจริงด้วยแต่ว่าเป็นแสงสีม่วงอีกสัก10 ทีซิดูซิว่ามันจะเกลือได้ขนาดไหนกันเชียววะโอ้โหอย่าไปดูถูกความเกลือความเกลือไม่เคยปราณีใครกอริลล่าไซบอกมาอีกสิมาอีกสักตัวเราสุ่มเงินไป80 ครั้งแล้วนะคุณผู้ชมกดออกมาก่อนดีกว่ารู้สึกว่าความเกลือจะเริ่มก่อตัวในใจของผมอย่างเต็มรูปแบบเต็มพิกัดแบบ 100% โอเคตั้งสติตั้งสติแล้วก็กดไปใหม่ครับคุณผู้ชมมาแล้วฮะมาครับปั๊บปั๊บอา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 แล้วก็เอ้ยฉันไม่ได้เป็นคนใจอ่อนขนาดนั้นไม่เคยได้ยินคำพูดนี้มาก่อนตั้งแต่ผมสุ่มมามันคงจะไม่ใช่ไอ้เจ้าโซนิกแบบเดือนที่แล้วใช่ไหมมันคงไม่ได้มีคำพูดอะไรที่มันเยอะขนาดนั้นนะเจ้าโซนิกเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ต้องเป็นหน้ากากหวานสุดใจเกเรอย่างแน่นอนดีบทเพลงมันดันใจ ว้าว ได้มาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าเดือนนี้เนี่ยได้มาอย่างง่ายดายมากๆเลยนะเสยผมสุดหล่อเท่ว่าทำไมมันเท่จังวะเอาละครับตอนนี้เราได้มา1ตัวแล้วนะและตอนนี้เนี่ยเราเหลือ90ไปใช่ไหมผมไม่เคยได้2ตัวเลยเว้ยผมอยากจะได้2ตัวในการสุ่มอ่ะพอจะเป็นไปได้มะ GM พอจะให้บุรุษใจเกเรคนนี้อีกสักตัวหนึ่งได้ไหมก็ขออีกสักตัวจะเป็นอะไรไปบริษัทมันจะเจ๊งหรือยังไง มาดิครับ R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  โอ้โห SR ออกมาแล้วครับเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบบอลทองตัวที่2ของการสุ่มในวันนี้เอาละครับตอนนี้เราก็เหลืออีก80 ครั้งใช่ไหม เฮ้ยฉันยอมรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่งเฮ้ยได้อีกตัวปะเนี่ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามันอาจจะเป็นโซนิกก็ได้นะคือตอนนี้เนี่ยผมระแวงไอ้เจ้าโซนิกตัวเดียวเท่านั้น <laughs> เพราะว่าคำพูดเนี่ยผมไม่เคยเห็นอีกแล้วเว้ยคุณผู้ชมเอาปรากฏดูซิว่ามันคือตัวอะไรอย่าบอกนะว่าหน้ากากหวานอีกแล้วอะ โอ้เจ้าตัวนี้มีอะตอมิกด้วยอะตอมิกก็พูดแบบนี้ด้วยอะตัวผมไม่รู้มาก่อนโอ้นึกว่าหน้ากากหวานมาแบบว่า2ตัวติดอะไรแบบนี้แล้วเราก็มาถึง10รอบสุดท้ายครับกดไปเลยอโชเดะอะโอ้ออกมาแล้วครับ SR ฉันขำไม่ออกหรอกนะแล้วก็อีกสักตัวโอเคครับคุณผู้ชมครบแล้ว180ใบเดี๋ยวเราจะไปรับของรางวัลพวกนี้กันเลยรับมาเลยครับ40เศษนั่นเองซึ่งเจ้าตัวหน้ากากหวาน SSR ในวันนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าได้มาไม่ยากนะแต่ว่าเราก็ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเองนะฮะถ้าได้2ตัวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรเทพเลยนะผลสรุปในวันนี้นะครับก็ถือว่าเราไม่เกลือนะดวงกำลังกลางๆกำลังพอดีพอดีแล้วก็เหมือนเดิมครับแน่นอนนะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้กับฮีโร่ไอดอลสุดยอดนิยมอย่างหน้ากากหวานใจเกเรของเราด้วยนะฮะส่วนนี้เนี่ยผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนละเอาไว้เจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ